ไม่เอาไม่ให้ใส่ลูก ไม่ ทิ้งไว้เลย ไม่ ไม่
อืม อืมลองที่ลองดิลองที่สวิตช์ดิจะเป็นไง เปิดตุ่มแดงสิเปิดตุ่มแดง เปิดสวิตช์ มาเลย ชัวจ้า จ้า อ่าไม่ฉันกลัว ไอ้ฉันกลัวฉันกลัวอ๋ออ๋อ เร็วมาพ่อนี้เร็ว แปลงร่าง มาพ่อ N R N R อืมโอ้สุดยอด แรงคิ้วไปเลยคิ้วไปหาแม่เลยอ้าวว้าว ว้าวจ้า ใครจะชนะคันไหนคันไหนแรงกว่า อืมหนึ่งสองอืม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  อืมอืมอืม มาเลยมาเลยปล่อยมาเลยขายแรงกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยมาเลี้ยวเองมาเลี้ยวเองเฮ้ยแรงมากอ่ะ อืมอืม อืม
โอ้ยล่านไปเลย
โอ้ยเท่อะเฮ้ยความคิดสร้างสรรค์
นี่
อืมโอ้ยโดนพ่อแล้ว เฮ้ยความคิดสร้างสรรค์ อืมโอ้ โอ้โหโอ้ยแรงอ่ะแรงอ่ะเฮ้ยมันเลี้ยวเองเฮ้ยไม่ชนด้วยอ่ะเฮ้ยแล้วกล้าทำเองเหรอเฮ้ยแบบนี้เท่อ่ะ เออ วู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยความคิดสร้างสรรค์น่ะเฮ้ย เฮ้ยแจ๋วอ่ะ เออมีความคิดสร้างสรรค์นะคิดเองได้ด้วย แปลงร่าง อะไร จ้าโอ้ โห ฮะ โอ้ยแรงแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอุ้ยแรงมากแรงมากโอ้ยชนชนวงกลมได้ เฮ้ยแจ๋วอะ